สวัสดีค่ะ ยังบ่ทันมีผู้ใดเข้ามาบ่เป็นหยังดอกค่ะแอง จะได้บ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนอีก อีกรอบหนึ่งมื้อนี้ยังบ่ทันสวัสดีเลย <laughs> งงหลงมือพี่น้องค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีทุกคนวันอาทิตย์นะคะเด้ออ่าภาพ ภาพไลฟ์สดของอีนางอาจจะ บ่แจ่มเพราะว่าไฟของอีนางมันเป็นสีส้มพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อีนางได้มามากินข้าวอยู่ในห้อง ห้องอ่าห้องส่วนตัวว่าซั่นห้องส่วนตัวห้องห้องนอนของอีนาง ก็คือห้องนอนของอีนางจะแยกกันกับพ่อใหญ่บ่ได้แยกกันอยู่บ่ได้มีปัญหาหยังกันเด้อค่ะ ตอนตอนเขานอนเขานอนนำกันค่ะ แต่ตอนตื่นนอนตื่นนอนคนละที <laughs> พี่น้องคะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์บ่เช้าแล้วล่ะสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานนี้บ่ค่อยว่างพี่น้องค่ะ ไปกินเลี้ยงอยู่บ้านลูกสาวแฟนโอ้ย ไปกินเลี้ยงอยู่บ้านลูกสาวแฟนกินเลี้ยงคริสต์มาสเนาะค่ะ ก็มีแค่คนในครอบครัวเนาะค่ะนอกจากว่าจะกลับมาถึงบ้านก็สองทุ่มพี่น้องค่ะมืดแล้วล่ะ นางพามากินข้าวพามากินผัดมาม่าก่อนอื่นกินผัดมาม่ากินยาก่อน ยาบำรุงผมค่ะ ยาบำรุงผมดีมากพี่น้องเอ้ย บอกเลย นางเป็นคนที่ ผมโลน ผมโลนกรรมพันธุ์ผมโลนมาสามปี เมื่อก่อนผมมีนางหนา ผมมีนางเส้นใหญ่หนาหนาคัก แล้วก็ไว้ผมยาวโอ้ยยังเข้าตาย แล้วก็ไว้ผมยาว แล้วบัดที่นี่ผมโลนตอนนั้นขายเอ่อเฮ็ดงานข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่แบบเป็นรถเข็นข้างทางกันพี่น้องอยู่หน้าเตาตลอดเนาะ แล้วก็ต้องมัดพงมัดผมอหยังประมาณนี้นะขายข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู อีนางอยู่หน้าเตาตลอด แล้วก็เฮ็ดงานแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์ก็ต้องมัดผมรวบผมแล้วก็ต้องใส่หมวก โยงสั่นน่ะ ผมโลนโลนคักพี่น้องเอ้ยเข้าห้องน้ำที่นี่ อยู่ในห้องน้ำนี่หวีผมมานี่โอ้โหลนลนจนเครียด ลนจนเครียดลนลนจนไปหาหมอลนจนเป็นกังวลว่าเจ้าของเป็นโรคอีหยังพี่น้อง <laughs> อย่าได้ว่ามาขายสินค้าเด้อ บ่มีสินค้าให้ขายดอกค่ะ นี่ซื้อเอาอยู่ในนอร์เวย์ได้เนี่ย แล้วก็ร้านทั่วไปบ่มีขายด้วย นอกจากร้านขายยาอยู่นอร์เวย์นะคะ มาให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ตอนนี้ผมมีนางก็ดีขึ้นพี่น้อง ผมมีนางดีขึ้น บ่โลน ถามว่าบ่บ่โลนเลย มันก็บ่แม่นดอกมันมันก็โลนแต่ว่าโลนเฉพาะตอนสาตอนสามันก็มันผัดผมเนาะพี่น้องเนาะ คันอีนางบ่เจอบ่เจอตัวยาตัวนี้นะ โอ้โห หัวล้านพี่น้องเอ้ยแหวกไปทางใดนี่มีแต่หัวล้านอันนี้แหวก อันนี้คันว่าแหวกแบบแบบนี้ก็เห็นก็เห็นหนังเห็นหนังศีรษะน่ะ เพราะว่าผมอีนางโลนหลาย โลนหลายตอนตอนเนี้ยเศร้าโลนเศร้าโลนคือมันดีขึ้นเยอะแล้วก็สุขภาพผมดีขึ้นอีนางบ่บ่เคยเฮ็ดคริสเมเอ่อทรีทเมนต์บ่เคย หมักบ่เคยอีหยังเลย ใส่กินแค่ยาตัวนี้พี่น้องคะ ผมรู้รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นรู้สึกสวยนะเอาอีหลีเด้ บ่ได้ มาโฆษณาบ่ได้บ่ได้มาขายของ มาให้เบิ่งซื่อๆมาแนะนำให้เบิ่งซื่อๆทาครีมก่อนเพิ่งล้างหน้ามา หลานยังบ่ทันตื่นดอกพี่น้องตื่นสาย หลานมานอนมาอยู่นำหลานหลานพ่อใหญ่ มาอยู่นำอ่าสองมื้อเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ บ้านพ่อเขาก็บ้านพ่อเขาก็อยู่ตรงนี้แหละแต่เขาบ่ไป เขาบ่อยากไปอยู่กับพ่อเขา <laughs> ดีดีนะ เขามักมาอยู่บ้านหลังนี้มักมาอยู่นำ เพราะว่าเขาเป็นคนคล้ายๆแบบว่า คนโลกส่วนตัวสูงน่ะพี่น้อง อยู่บ้านบ้านพ่อเขามันเด็กน้อยหลายอะเนาะเด็กน้อยหลายคนคนหลายอะนะ เรามักแบบโลกส่วนตัว มาแต่งตัวไอ้ ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งก่อนสวยมานี่นะ ตื่นสวยนำแล้วก็ตื่นไปก็ ไปนั่ง โซเดกับสามีอยู่หน้าทีวีค่ะ ไปไสกันเบิดเนาะมื้อนี้ วันหยุดไปไสกันเบิดอีนางทาแค่นี้ค่ะทาครีมอย่างเดียว นะคะเนาะ ทาครีมอย่างเดียวพอ ก็ทาลิปจักหน่อยพี่น้อง พี่อะเห็นว่านางก็มีแนวแต่งตัวอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้อยากงามอะนะ สีไฟบ่แจ่มเลย ไปใส่กันเบิดว่าคือบ่โอ้ยหาปอบมึงเอ้ย เลอะมือซ้ำพี่น้อง ไปใส่กันเบิดคือบ่ มีผู้ใดมาเข้ามาทักทายอีนางเลย ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไปใส่กันเบิดเนาะ สวัสดีหนึ่งพันคนดูค่ะ พี่น้อง อัน จ้ะเบิ่งผมมีนางจ้ะผมมีนางโลนเป็นกรรมพันธุ์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้พี่น้องคะตัวนี้ จะมีจะมีน้ำยาสระผมอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้นางบ่ได้เอาขึ้นมา อันนี้มันเป็นน้ำยา บำรุงผมบำรุงหนังศีรษะ บ่แม่นน้ำยาปลูกผมเด้อพี่น้องใส่แบบนี้ใส่ตอนที่เฮาสระผมแล้วก็ได้ สระสระผมแล้วก็เซ็ตผมพอว่าพอหมาดๆค่ะพี่น้องก็ก็ใส่ไประวังอย่าให้เข้าตา กลิ่นเขาจะเหมือนกับว่ากินแอลกอฮอล์พี่น้องคันว่าผู้ใดคันหัวคันหัวจังซี่คันคันคันหัวใส่อันนี้ถูถูหายคันอีหลีเด้บ่ได้ตอแหลเด้ อีนางนี่มักคันหัวเนาะเนี่ยเห็นบ่พอแหวกพอแหวกผมออกมาจ้ะ ผมอีนางจะเป็นแบบนั้น เห็นหนังศีรษะเลย ที่ว่าเบิ่งเบิ่งผมหนาๆนี่ผมอีนางเส้นใหญ่ซื่อพี่น้อง เออแหวกออกมาเนี่ยเมื่อก่อนโลนคักพี่น้องโลนคักโลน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 จนไปหาหมอสองเทื่อสามเทื่ออีหลีเด้อ โลนจนหมอแบบ บ่อยากจะรักษา <laughs> เบิ่งเถอะพี่น้อง แหกออกมานี่บ่เห็นหนังศีรษะเลยนี่เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย นี่ไข้แน่เด้ไข้แน่สมสันก็คักกูหนีอีกพี่น้องค่ะ บ่อยากจะพากเลย บ่ต้องถูหลายค่ะถูไปแค่นี้ก็พอ เห็นบ่ ยังดีเลย ทุกอย่างนี่ตามร้านทั่วไปบ่มีขายเด้ ต้องซื้อร้านขายยาเท่านั้นเด้ ร้านขายยาอยู่นอร์เวย์เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย โชคดีที่ว่าไปเจอไปเจอผลิตภัณฑ์ยาตัวนี้ดีมาก ดีมากค่ะ บอกเลย แก้ผมโลน แก้คันหนังศีรษะ แก้คือบำรุงผมอ่ะบำรุงรากผมอ่ะ มันเป็นยาเป็นวิตเป็นวิตามินผมอย่างดีเลยพี่น้องค่ะ เออ นี่เห็นบ่แหวกมาไง จ้ะ ตรงนี้นี่บางมาก แล้วหนูเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งพอผม ผมมันโลนมันใบหน้าก็มักดึง <laughs> มักดึงมักถอนเนี่ย มันคันไหม คันก็ดึงก็ถอนมันไป พี่น้องคะ อันนี้ อันนี้ก็ดีนี่ดีดีแพงอยู่ค่ะ แพงอยู่แต่ก็ซื้อต้องซื้อเนาะค่ะเนาะต้องซื้อเพราะว่าเฮาเฮาต้องใส่ใส่ขวดนึงนี่ใส่หลายได้เป็นปีเลยเด้ ได้เป็นปีเลยเด้เพื่อเพื่อสองปีพุ่นพี่น้อง เออ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะเข้ามา อัน เห็นบ่ ผมบ่มีติดหวีเลยพี่น้องค่ะหยุดโลนหยุดโลน แก้รังแคโอ้ยจะบอก จะบอกอหย่างตอนที่นั่งมาเมืองนอกใหม่ๆพี่น้องปีแรก หน้าหนาวแมันบ่ป๊าดหน้าหนาวรังทั้งรังแคทั้งขี้หัวนึกว่าคันว่าเป็นรังแคเป็นรังแคซื่อๆมันจะเป็นคุยคุยคุยเหมือนหิมะนะพี่น้อง เออ แต่ว่าแต่ว่าหัวลอกขี้หัวนี่มันเป็นลอกแบบติดหนังหัวแบบเป็นแผ่นๆเลยเด้ โอ้ยอีนางเป็นตอนนั้นนะพี่พี่น้องอย่าว่าแต่อีนางเป็นนะฝรั่งก็เป็นอย่างพ่อใหญ่เนี่ยก็เป็นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นต้องโกนหัวตลอดเพราะอย่างผมเล่าผมเล่ายาวออกมาแค่เส้นหนึ่งแค่นี้ เป็นเลยหนังศีรษะลอก เป็นแผ่นแผ่นเต็มหัวพี่น้องค่ะอีนางไป ค้นเจอไปเจอยาสระผมตัวหนึ่งซื้ออยู่ร้านขายยาคือกันร้านอื่นบ่มีขายเด้ออีนางก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังซื้ออยู่ร้านขายยาอย่างเดียวเลย อยู่ร้านขายยาอ่าอยู่นอร์เวย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีนางก็เลยเอาเอาเอามาใส่ซื้อมาใส่เอ้ยมันดีเว้ยเฮ้ยมันดีอ่าคันหัวก็เซาคันหัวก็เซารังแคก็เซาพี่น้องเนาะอีนางอีนางก็เลยให้ให้ อ่าเอาให้พ่อใหญ่ลองใส่ เอาให้พ่อใหญ่ลองใส่เอ้าเราหายเว้ยเราก็ว่าเราเป็นคนนอร์เวย์แท้ๆเรายังบ่รู้เลยพี่น้อง เอออีหลีเด้ อย่าเว้าหลายยายหาหิวข้าว <laughs> เออมากินข้าวมานี่นางพาไปพี่น้องกินผัดมาม่าเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้ว่าสิกินอิหยังค่ะ เมนูบ้านนี่นางก็บ่ค่อยมีอิหยังเว้ยอยากกิน อยากกินยำก็บ่มีวุ้นเส้นพี่น้อง จะยำมาม่าก็บ่มีพริก <laughs> บ่มีพริกสด <laughs> บ่ได้ไปร้านไทยจักเทื่อพี่น้อง อยากกินขนมจีนก็บ่มีขนมจีนบ่มีปลาร้าโอ้ย อีกอย่างบ่ค่อยอยากเฮ็ดอาหารไทยตอนที่หลานหลานเรามาอยู่นำ เนาะค่ะเนาะ แล้วบ้านนี่นางมันแคบบ้านนางมันแคบมันน้อยพี่น้อง จะเฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดอาหารไทยนี่โอ้ยเหม็นไปเบิดค่ะ เนาะค่ะเนาะมามากินข้าว นี่เห็นบ่ ผัดมาม่าอีนางผัดมาม่ามานำมีเครื่องปรุงน้ำเด้น้ำปลาก็บ่มีดอกใส่เกลือเอา มาม่าใส่ไอ้ กะหล่ำปีกะหล่ำปีกับอ่า ปูอัดค่ะโอ้ยเก็บทรงผมก่อนพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนเนอะค่ะเด้อไอ้อีนางบ่มักเลยไล่ไล่สดของอีนางสีบ่แจ่มเลยพี่น้อง อัน ไฟของอีนางมันเป็นสีส้ม นะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อมามาเขามาคุยน้ำกันค่ะอีนางเหงาส่งเหงาจักหน่อยพี่น้อง ว่าจะออกไปข้างนอกมื้อนี้อากาศนิ่งๆอยู่แต่ว่าก็ครึ้ม ปูอัด แต่มาม่าสองห่อ โอ้ยมันก็ติดกันคักแท้ มาเด้อมาเด้อมากินข้าว ใส่เกลือพี่น้องเอ้ยชีวิต <laughs> เฮ็ดกับข้าวใส่เกลือหาปลาบ่มี แต่ว่าฝรั่งเขาก็ยังกินได้พริก พริกผงนี่นั่งก็สิเบิดอยู่แล้วนี่โอ้ย พริกแห้งก็เหลือถุงเดียวนึง ถุงน้อยๆ ใส่พริกบีบบีบบักนาวกัน กินผัดมาม่าต้องบีบบักนาวเพราะว่าจะกินผัดมาม่ากินผัดหมี่นะต้องบีบมะนาว ให้มันเปรี้ยวๆมันจะได้หอมๆบักนาวพี่น้องบักนาวอยู่นี่ตัวใหญ่ๆบ่มีเม็ดพร้อมน้ำก็หลายพี่น้องค่ะบักนาวอยู่เนี่ยดีมากๆเลยจักซื้อพันธุ์อิหยังดูบักนาวก็ได้ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อโอ้ยยังเข้าตาปะ หอมบักนาวพี่น้อง ขนตาอีนางจะว่าหลายก็ก็จักหลายบ่รู้พี่น้องเข้าตาดีจังเลย โอ้ย ขนข่าวเอาซุเบื่อโลดพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี่ก็ไปกินอีนางก็บ่ค่อยได้เว้าหยังค่ะยิ้มอย่างเดียวไป <laughs> ไปบ้านลูกสาวแฟนเมื่อวานนี่ เขามีลูกๆหลานๆเยอะเนาะค่ะเนาะ เขาก็ไปกินเฮ็ดอาหารง่ายๆเฮ็ดแค่ แค่แค่ซุปซุปหม้อนึงแล้วก็กินกับขนมปังแล้วก็พากันตักเอาตักกินเอาแล้วก็มีเค้กมีกาแฟแค่นั้นค่ะ อืม แต่อีนางบ่บ่บ่ค่อยดื่มกาแฟดอกเพราะว่า มันแลงแล้วเนาะสี่โมงสามโมงสี่โมงสี่โมงแลงจังซี้นะ ดื่มไปตอนนั้นก็สินอนบ่หลับเว้ย เนาะค่ะ อืม อืม บ่ค่อยแซ่บแบบ แต่ก็พอได้กิน เครื่องบ่ครบพี่น้อง เดี๋ยวคนหลายเดี๋ยวหิวข้าวเช้าด้วยเนี่ย ข้าวเช้า มาเด้อ เมื่อวันจันทร์กับไปโรงเรียนเลยพี่น้องค่ะ ไปโรงเรียน อืม อืมได้อยู่ หิวข้าว มื้อยุงเรียนคนบ่ค่อยหลายดอกเพราะว่าเขาหยุดเขาเริ่มหยุดกันแล้วก็ โรคระบาดก็ระบาดอีกแล้วพี่น้อง ก็จะมีห้องยาว ว่ามื้ออื่นสอบ สอบจบ เอ หนึ่งแล้วค่ะ อืม อืมแซ่บ อ๋อ เพิ่งทาลิปมา ลิปหายอ่ะ <laughs> ลิปธรรมดา บ่แม่นบ่แม่นลิป ติดปากติดหยังเนาะ อืมแซ่บ บ้านนี้นะ เป็นไฟสีส้มเบิดบ้านเลยพี่น้อง ติดไฟสีส้มเบิดบ้านเลย มันถูกนะ มันประหยัดไฟ โอ้ยปูอัด พ่อใหญ่ยังไม่ทันกินข้าว แล้ววันนั้นยังไม่ทันหิวท่าน มาเด้อมากินกัน ผัดมาม่า จะปีใหม่แล้วได้กลับบ้านกันหรือเปล่าเนาะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ มันไม่เครื่อง แซ่บ วันอาทิตย์ไปเสียกันเบิดเนาะ อืม แซ่บ ผัดแบบแห้งๆพี่น้อง พริกเผ็ดค่ะ พริกเอามาจากไทยนำเอาเป็นที่แข็งมา แล้วก็เอามาคั่วตำเอา อืม อีนั่งกับพ่อใหญ่บ่ได้ไปล่องเรือหาหาปลาโดนหรอก บ่ค่อยมีเวลา ได้อิ่มอยู่ได้มาม่าสองห่อเนี่ย แซ่บ อืม มื้อนี้หลานพ่อใหญ่ก็นอนนานเถอะเนาะ มันบ่ตื่นอยู่ เล่นแต่เกม อืม มายามใดเล่นแต่เกม นั่งเล่นเกมสามสี่ชั่วโมง อิ่ม กินง่ายๆบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังยุ่งยากพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็คงบ่ได้ไปไหนแล้วค่ะ อยู่แต่บ้าน คันบ่มีธุระไปไหนก็อยู่แต่บ้าน เพราะว่าแถวบ้านแถวบ้านนี่นางมันบ่ค่อยมีหยังพี่น้อง มีแต่บ้านคนแค่บ่กี่หลัง แล้วก็ ย่างเข้าไปใน ในเมืองบ่แม่นในเมืองหรอก เขาเอิ้น อิหยังวะอำเภอละกัน เข้าไปอำเภอก็มีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์เดียว จะขับรถเข้าไปในเมืองก็โอ้ยไกลขับรถที่สี่สิบสี่สิบนาทีเป็นชั่วโมงนี่สิพี่น้องเดินทางก็เมื่อยแล้วสินะ ก็เลย วันหยุดก็อยู่แต่บ้านเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเบื่อบ่มันก็เบื่อนั่นล่ะ แต่ก็จะเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะค่ะเนาะ อัน สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้ออีนางก็สวัสดีหลายรอบเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นไปสอบแล้วหนังสือยังบ่ทันอ่านอยู่สอบสอบย่อยค่ะ สอบย่อย สอบย่อยก็คืออ่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ย อีนางจะเรียนอยู่ประมาณบทหนึ่งแม่นบ่ล่ะเล่มหนึ่งคอร์สหนึ่งอีนางเอิ้นเป็นคอร์สแล้วกันเข้าใจกันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ คอร์สหนึ่งอีนางเรียนอยู่สิบห้าบท บทละอาทิตย์จังซี่นะพี่น้องพอจบพออาทิตย์นี้เรียนจบบทหนึ่ง แล้วก็วันจันทร์หน้าก็จะสอบ จะสอบของอาทิตย์ที่แล้วที่เรียนมาจังซี่นะ พี่น้องคะจะสอบทุกวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ สอบใหญ่นั่น อีนางก็บ่รู้คือกันว่าสอบใหญ่เมื่อใดเนาะค่ะเนาะ เรียนพอให้มันจบๆค่ะเพราะว่าให้มันแบบว่า เอาใบประกาศว่าเราเรียนภาษาจบแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้ไปหางานเฮ็ดจังซี้นะพี่น้อง อืม ตอนนี้ก็เบื่ออยู่ซื่อเบื่อ บ่มีงานเฮ็ดบ่มีรายได้ มาอาศัยเขาอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผัวเราก็ตาม มันก็ เนาะมันก็บ่คือบ่คือกันบ่คือกับว่าเงินเราอะนะนึกออกบ่ คิดฮอดบ้านอยู่เดะอยากกลับบ้านอยู่เดะ แต่ก็บ่รู้เมื่อใดสิได้กลับ คลิปนี้อีนางก็คงสิมาแบบว่าแป๊บๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะลงไปเฮ็ดอ่าข้าวเช้าให้พ่อใหญ่กินพ่อใหญ่ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ สงสัยเลาเมื่อยเลาเมื่อยเลาเมื่อยตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้องเลาขับรถเมื่อวานนี่ขับรถก็ไกลอยู่เดะ ไกลอยู่เดะเมื่อวานนี้นางขับรถออกจากบ้านตอนเที่ยงครึ่งไปรับหลาน ไปรับหลานแล้วก็ไปแวะซื้อของ แวะซื้อดอกไม้แวะซื้อ ดอกไม้สีแดงนะพี่น้องเอาไปแจกจ่ายอ่าลูกลูกเล่าหลานเล่าสินะให้ให้คนละครอบครัวดอกไม้คริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะมีเป็นกระเป็นทั้งกระถางให้เลยนะเออ สีแดง แล้วก็เค้กสองก้อน แล้วก็จุ๋มก็จะขับรถถึงบ้านเล่าก็บ้านลูกสาวเล่าก็เกือบสองชั่วโมงพี่น้อง ที่จริงถ้าขับ ถ้าขับจากบ้านตรงตรงไปเลยก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนี่สินะแต่ว่าไปแวะซื้อของแล้วก็ไปรับหลานแล้วนำมันนะพี่น้องค่ะ ก็ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าเนาะ กว่าหน่อยๆแล้วก็เมื่อยแล้วเนาะเราเฒ่าแล้ว <laughs> เราเฒ่าแล้วแล้วก็เมื่อยเราขับรถ อย่างเดียว อาทิตย์ อาทิตย์หน้าเอ่ออีนางก็ไปโรงเรียนอีกสองมื้อแล้วก็หยุดคริสต์มาสแม่นบ่แล้วก็อันพ่อใหญ่เราไปเฮ็ดงานแล้วมีงานรับจ็อบเขามาไปขับเรือเนาะคะเนาะไปวันพฤหัส กลับวันศุกร์ก็คือไปนอน ไปนอนเทิงเรือมื้อหนึ่งเดี๋ยวอีนางสิไปนำเลา นะคะเนาะไปนอนไปนอนเทิงเรือไปใช้ชีวิตอยู่เทิงเรือพี่น้อง <laughs> แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งอ่าอีนางคิดว่าอีนางจะเดินทางไปกูนเนาะค่ะเนาะไปกูนไปแคมปิ้งกูนกูนก็คืออยู่อีกจังหวัดหนึ่งพี่น้องขับรถประมาณสี่ชั่วโมงจากบ้านอีนางเทิงกูนนี่เหมือนว่ามันจะขึ้นเขาไปสักหน่อยหนึงพี่น้องค่ะขึ้นเขาไปสักหน่อยหนึงหน้าหนาวอยู่นั่นก็จะหนาวกว่าแล้วก็หิมะเยอะกว่าเนาะค่ะเนาะทุกทุกมื้อนี้อยู่กูนก็มีหิมะเด้มีหิมะหลายแล้วแต่ว่าอยู่บ้านเบิ่งบ้านอีนางยังบ่ทันมีหิมะเลยมีแต่ฝนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กูนหน้าร้อนก็จะร้อนกว่าจั่งซี้นะอีนางกับพ่อใหญ่มีแคมปิ้งแคมปิ้งอ่าบ้านพักตากอากาศน่ะแหละพี่น้องที่ว่าเขาเอาเอารถเอารถบ้านนึกออกว่ารถบ้านน่ะเป็นเป็นแค่ตัวรถได้แบบว่าเป็นเหมือนรถพ่วงน่ะรถบ้านเอามาตั้งไว้แล้วก็เฮ็ดบ้านต่อออกมาหลังน้อยๆนะนะพี่น้องเขาเอิ้นแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะอีนางกับพ่อใหญ่ก็มีแคมปิ้งอยู่นั่นก็จะไปคิดว่า คิดว่าจะไปพักผ่อนอยู่นั่นอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งสภาพอากาศก่อนเพราะว่าทางเส้นทางที่เส้นทางที่ขับขับไปนี่ก็คือมันถึงเขาเลยนะเขาสูงเลยนะพี่น้องค่ะอืมเขาเทิงเขาไปอีกเส้นทางหนึ่งก็เป็นเขาหัวโล้นเลยพี่น้องมีมีแต่ทางลาดยาวเลื่อยเป็นไงล่ะปานว่างูเอาโล้นแล้วก็เทิงเขาคือเป็นเขาหัวโล้นบ่มีต้นไม้บ่มีหยังเลยแต่ว่ามีทะเลสาบน้อยๆเนาะค่ะเนาะมันต้นไม้ใบไม้มันเกิดบ่ได้เพราะว่ามันเขาสูงสูงสูงมากๆนะคะต้องเบิ่งสภาพอากาศก่อนว่าถนนเขาเปิดเขาเปิดให้แล่นบ่เนาะค่ะเนาะสวัสดีคนเอ่อที่เขามารับชมช่องครัวไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้ออะไรนะโอ้ <laughs> ไปเฮ็ดเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะมื้อนี้นะมาพูดคุยนำกันแหน่อีนางเหงาอยู่กับผัวอยู่กับผัวก็จริงแต่ก็เหงาเด้เนาะค่ะเนาะโอ้ยคลิปนี้ก็คงสิจบแค่นี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องอันมาทักทายพี่ๆน้องๆซื่อๆเนาะค่ะเนาะมากินข้าวอ่างซื่อๆเหงาบ่มีอิหยังเฮ็ด <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวอีนางจะลงไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะไปอ่านหนังสือสักหน่อยนึงเพราะว่ามื้ออื่นจะไปสอบแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาทักทายกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย